โอเค การใช้ LightMixer แบบเร็วๆเลย แบบเร็วๆนะครับ เนื่องจากว่าใน Light เอ่อใน Look Dev Kit เนี่ยที่ที่ผมทำไว้เนี่ย เอ่อเอ่อทำมาเพื่อให้ใช้งานได้ง่าย โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับไฟเลย หรือว่าระบบภายในเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะ edit มันเนี่ย หรือเราอยากจะ เอ่อระหว่างที่เราทำ Look Dev แล้วเราอยากให้มันมีความยืดหยุ่นในการทำเราสามารถยังทำได้ กับตัวไฟนะ ผมจะใช้ LightMixer ตัวนี้ นะครับ ต่อเข้ามานะครับ พอต่อเข้ามาปุ๊บ มันก็จะทำการโหลดไฟที่อยู่ใน Look Dev Kit เนี่ยเข้ามาละสองอันนะครับ ผมก็เอาเข้ามา ลากเข้ามา จะมี slider มี attribute มี transform ให้ใช้ slider ก็จะเป็นการควบคุมค่าไฟ นะครับ สามารถที่จะ คุมค่าความสว่างได้ exposure ตรงนี้จะเป็น exposure นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น intensity นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะปิดเปิดไฟได้โซโล่ไฟได้นะครับ เช่นถ้าเกิดเราโซโล่ดวงนี้ ก็จะโชว์แต่ดวงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราปิดดวงนี้ดวงสอง ก็จะสามารถปิดได้เช่นกัน นะครับ เปลี่ยนสีไฟได้ นะครับ เปลี่ยนสีไฟได้ ทีนี้ถ้าเกิดเราเลือกที่ไฟนะครับ สมมติเลือกเลือกไฟดวงแรก เราสามารถที่จะขยับตำแหน่งมันได้เช่นกัน โดยเราจะใช้ส่วนที่เรียกว่า placement mode ของ LightMixer นะครับ ก่อนที่จะใช้โหมดนี้ได้เนี่ย มันจะต้องถูกเลือกอยู่ที่ตัวลูกศรที่เป็นตัว show handle นะครับ ถ้าเกิดเราเลือกอยู่ที่ลูกศรที่เป็น selection ปกติเนี่ย มันจะไม่สามารถใช้ได้นะ ให้มันเลือกอยู่ที่ตัวนี้ก่อนนะครับ โดยมีโหมดให้เลือก สาม โหมดก็มี Specular Diffuse Shadow นะครับ ที่จะทำให้เรา placement ลงไปได้ ตามค่าต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็มีคำอธิบายขึ้น ทางด้านนี้นะครับในการใช้งานนะครับ ก่อนนี้ลองไปดูเองแล้วกันนะครับ ผมขี้เกียจอธิบาย จะอธิบายหลักๆของการเลื่อนตำแหน่งไฟนะครับ เช่นเราใช้ Specular ตอนนี้ให้มันให้มันทำการ track จากค่า Specular ของตัว shader แล้วก็ตัว light นะครับ ผมเลือกที่ไฟดวงแรกเลือก Specular อยากให้ Specular ของไฟดวงแรกที่เป็นสีเขียวเนี่ย โชว์ตรงตำแหน่งที่ต้องการ เช่น ตรงด้านนี้ มันก็จะย้ายมานะครับ ไปตามเมาส์ที่เราทำ นะครับ ถ้าเกิดผมต้องการที่จะให้โชว์แถวนี้ มันก็จะมาเน้นทางด้านนี้นะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าเป็นโหมด diffuse มันก็จะทำการดูจากค่า diffuse นะครับ แต่เกิด shadow โหมด shadow นี้จะพิเศษกว่า specular กับ diffuse ก็คือมันจะสามารถเลือกการตกของ shadow ได้ เช่นผมเลือกที่ shadow ปุ๊บแล้วเราก็คลิกเมาส์ซ้าย มันจะเขียนว่า place pivot ก็คือกำหนดจุด pivot นะครับ แล้วก็ shift เมาส์ซ้ายจะเป็นการ place shadow target ก็คือเป็นการเลือกตำแหน่ง shadow ที่ต้องการให้เกิดขึ้นนะครับ ผมเลือกจุด pivot ก่อน pivot อยู่ตรงหูแล้วกัน แล้วก็เลือกเงาให้มันตกทางด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดให้เงาตกด้านนี้นะครับ มันก็จะไปตามที่เราต้องการ ให้เงาตกมาทางนี้ จะเลื่อนมานะครับ โดยขึ้นอยู่กับมุมองศาของแสงด้วยนะครับ สมมติผมเลื่อน pivot มาตามนี้นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือการใช้ตัว LightMixer นะครับ โดยรวม ส่วนต่างๆอื่นไม่มีอะไรเขาอธิบายหมดแล้วนะครับ เช่น adjust light ไปเนี่ยก็ control shift เมาส์ซ้ายนะครับ เช่นผมเลือกที่ไฟดวงนี้ มันสามารถที่จะปรับค่าความสว่างได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปปรับข้างในนะครับ เลือกจากเมาส์ได้เลย intensity นะครับ ก็อธิบายตามนี้เลยไปดูต่อได้นะครับ ส่วน LightMixer ตรงนี้ก็สามารถทำได้หลายอันเช่นกัน ผมสมมติผมทำออกมาอีกอันหนึ่ง มันจะเก็บค่าอยู่ในตัวของมันเองนะครับ เช่นดวงนี้ผมเปลี่ยนไฟเป็นสีเปลี่ยนไฟมาเลือกอันนี้ก่อนนะครับ เมื่อกี้เราเลือกอยู่ที่อันนี้ เลือกอันที่เราจะ edit ก็คือเลือกตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนไฟนะครับ เราก็สามารถสามารถเปลี่ยนได้โดยที่อันแต่ละอันก็จะมีค่าต่างกันนะครับ เช่นผมมาที่โหนดนี้ มันก็จะมีค่าของมัน หรือถ้าเกิดเรากลับไปที่ตัว original ก็จะเป็นค่าของตัวปกตินะครับ ที่ผมทำไว้โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ